สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเทศกาลเจอีกแล้วล่ะค่ะ ก็จะจัดไปเลยผัดวุ้นเส้นเจค่ะเพื่อนๆค่ะอ่าวันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นวุ้นเส้นของท่าเรือนะคะ ใช้สองห่อห่อละห้าสิบกรัม ก็ใช้หนึ่งร้อยกรัมค่ะ เดี๋ยวพี่กาญจน์เอาไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะอ่าช่วงวุ้นเส้นนิ่มเราก็มาหั่นกะหล่ำปีเลยค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้กะหล่ำปีนะคะ ประมาณสองร้อยกรัมค่ะเราหั่นชิ้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็แยกออกจากกันค่ะ ลักษณะจะประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ขึ้นช่ายนะคะ ใช้ขึ้นช่ายห้าสิบกรัมค่ะ ก็หั่นเป็นท่อนๆนะ หั่นเสร็จสับเรียบร้อย ก็ใส่ชามพักเอาไว้ก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นโบโลญ่านะคะ เป็นโบโลญ่าเจค่ะ โบโลญ่าเจ เป็นรสเผ็ดนะคะ รสพริกอะค่ะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะหั่นเป็นเส้นๆ เราก็แยกออกจากกันนะ จะประมาณนี้ค่ะ พี่กาญจน์หั่นดูเป็นตัวอย่างนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะวุ้นเส้นนะคะหนึ่งร้อยกรัมแช่น้ำเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมหั่นออกสักนิดสักหน่อยเนาะ อาจจะได้เส้นไม่ยาวเกินไป ต่อมานะคะ หน่อไม้จีนค่ะ ก็ประมาณห้าสิบกรัมนะคะ กะหล่ำปีนะคะสองร้อยกรัมค่ะ ขึ้นช่ายนะคะห้าสิบกรัมค่ะ โบโลญ่านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เราก็หั่นเป็นเส้นๆนะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นขาเห็ดหอมปรุงรสค่ะ อันนี้จะใช้หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ซีอิ๊วขาวกันนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซอสเห็ดหอมนะคะสามช้อนโต๊ะค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงนัวรสผักนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะสำหรับที่จะทำวุ้นเส้นผัดเจของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากระทะตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะพอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่โบโลน่านะคะ ลงไปค่ะ ผัดให้สุกก่อนนะคะอันนี้จะใช้ไฟปานกลางก่อนนะ อย่าใช้ไฟแรงเราผัดเสร็จแล้วนะ เราก็ใช้ขาเห็ดหอมนะคะใส่ลงต่อเลยค่ะ อันนี้เขาปรุงรสมาแล้วนะคะ เวลาเราปรุงเอ่อเครื่องปรุงก็ต้องชิมดูก่อนเนาะเดี๋ยวจะเค็มเกินไปตามด้วยนะคะ หน่อไม้จีนค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะผัดคลุกเคล้าเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปผัดต่อได้เลยค่ะ อ่า วุ้นเส้นเราก็ใส่ลงไปนะคะ อ่า ยีๆสักนิดสักหน่อยนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีนะคะ ซอสเห็ดหอมของเรา อ่า ใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสเห็ดหอมติดถ้วยไปหน่อยนะ ใส่เลยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวเจนะคะ เพราะว่าวันนี้เราทำเจ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงนัวผักนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันกับวัตถุดิบนะคะ แล้วก็ชิมรสดูนะคะ เอารสที่เราชอบ อันนี้รสชาติอันนี้จะเป็นแบบจัดจ้านนิดนึงนะคะ เพราะว่าไอ้ขาเห็ดหอมปรุงรสเนี่ยเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้ว จะออก เอ่อ ขาเห็ดหอมปรุงรสเนี่ยเขาจะออกเค็มๆหวานๆนะคะ เทศกาลเจเนี่ยมีทุกอย่าง ใส่เลยค่ะ กะหล่ำปีนะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ขึ้นช่ายเราจะใส่เป็นลำดับสุดท้ายนะ เราผัดกะหล่ำปีให้สุกก่อน อันนี้นะคะ จะทานเล่นๆหรือทานจริงจังก็ได้นะคะ ไม่ต้องทานข้าวเลยยังได้เลยเนี่ย อื้อหือ วุ้นเส้นรับรอง อร่อย แล้วก็คุมน้ำหนักได้ด้วยค่ะ เพราะเราใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้เอามันมากนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ผัดให้ขึ้นช่ายเขาสลบ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ น่าทานสุดๆ แหม เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ว้าว เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้ก็ทานได้ทั้งบ้านเช่นกันค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นเจของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ